เราทุกคนต่างก็มีความผิดในทุกๆวันทั้งด้านร่างกายและคำพูดทั้งที่รู้และไม่รู้ตัวหากอวัยวะพูดได้มันย่อมเปิดเผยความชั่วที่เราได้ทำในแต่ละวันแต่พระองค์อัลลอฮ์ทรงปกปิดความผิดเหล่านั้นไว้เพื่อปกป้องเราและพระองค์จะไม่ทรงเปิดเผยความลับของเราแล้วได้แจ้งวิธีต่างๆที่จะลบล้างความผิดให้หมดไปอินนันฮัสนาติยุซฮิบนัสซัยยิอาตแท้จริงความดีทั้งหลายย่อมลบล้างความชั่วทั้งหลายวิดีโอนี้จะบอกถึงคำพูดสี่ประการที่จะช่วยลบล้างความผิดที่เราได้ทำลงไปหนึ่ง กล่าวสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ท่านนบีได้กล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่กล่าวซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮ์หนึ่งร้อยครั้งในหนึ่งวันความผิดของเขาจะถูกลบล้างแม้ว่ามันจะมากเท่ากับฟองน้ำในทะเลก็ตามหะดีษซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิม สอง อ่านสุเราะห์อัลมุลกท่านนบีได้กล่าวว่าแท้จริงมีสุเราะห์หนึ่งจำนวนสามสิบอายะห์ซึ่งจะช่วยเหลือผู้ที่อ่านมันจนกระทั่งอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษในความผิดให้แก่เขานั่นก็คือสุเราะห์อัลมุลกหรือสุเราะห์ตะบา สาม การขอบคุณอัลลอฮ์หลังรับประทานอาหารและหลังจากสวมใส่เสื้อผ้าท่านนบีได้กล่าวไว้ความว่าใครก็ตามที่กล่าวหลังรับประทานอาหารเสร็จว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัฏอะมะนีฮาซาวะรซักนีฮิมินฆอยริฮาวลิมมินนีวะลากุวะห์และใครก็ตามที่กล่าวหลังสวมเสื้อผ้าเสร็จแล้วว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีกะซานีฮาซาวะรซักนีฮิมินฆอยริฮาวลิมมินนีวะลากุวะห์พระองค์จะทรงอภัยโทษในความผิดที่ผ่านมาให้แก่เขา สี่ การรำลึกถึงอัลลอฮ์ก่อนนอนท่านนบีได้กล่าวว่าผู้ใดที่เขานั่งลงบนเตียงแล้วกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอะซีมซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮิวะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์จะทรงยกโทษให้เขาแม้ความผิดของเขาจะเท่าฟองน้ำในทะเลก็ตาม